สวัสดีนะครับ นำทุกคนทุกท่านเข้าสู่ชวินยอง Channel นะครับ วันนี้วันที่ 2 กันยายน 2518 นะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ อากาศตอนเช้าแบบนี้ ชวินพาทุกคนมาไจ้กว่างนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วเนาะ ตามหากว่างป่าตัวใหญ่อยู่นะครับผม 2-3 วันก่อนนี้ได้สามสี่โตนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปของชวินคลิปนี้นะครับ ว่าเช้านี้ชวินจะหมานก่อนะครับ นี่นะครับ อากาศครึ้มๆ เลยนะครับ ฝนกำลังจะลงเม็ดเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มก้อนแรกกันเลยนะครับ นี่นะครับ ใต้เก๊าสักเองเนาะ โอ้ ชวินหันติดปื้นนี่โตงละ กว่างปู้แน่นอน อาจจะมืดไปหน่อยท่านผู้ชม เดี๋ยวชวินซอยออกมาดีกว่าเนาะ มันอยู่ปื้นเก๊าไม้นะครับ กว่างน้อยตามเคย นี่ ตื้อ หนึ่งตัว อยู่ข้างใต้ เดี๋ยวผ่อตัวในนี่ก่อนเนาะ ในนี่มีสองโต กำลังเอากัน <laughs> เอาตัวนี้ออกก่อนดีกว่า ปื้นนี่ อ๋อ น้อยเหลือหัวแม่มือชวินกันท่านผู้ชม ในนี่มีสองโตนะครับ ตัวแม่กับตัวผู้ ก้อนนี้สามโต เดี๋ยวชวินเก็บก่อนนะครับ กว่างน้อย ต่อไปนะครับ ลงมา ลงมา มีไหม ไม่มีครับ ไม่มีก็แขวนไว้ที่เดิมเนาะ ต่อไปอีกอัน ปื้นเก๊าสักนี่ครับ เอี้ยนี่ก็เข้าปื้นเก๊าไม้นะ มันจะมืดเนาะ ซอยลงมาก่อน มีก่อ สักโตเช่นเดิม ไม่มีครับ ก้อนต่อไปเลยนะครับ มืดอีกตามเคยท่านผู้ชมครับ มันเข้าปื้นเก๊าไม้ มันจะเป็นเนี่ยเนาะ กล้องมันจะวูบ วาบปรับแสง ชี้ลงมา แมงบูดปลิวว่อนอีกตามเคยก้อนนี้ เห็นแล้วดำดำ หนึ่งโต โตใหญ่ก็อ้อ อ๋อ ไซส์ปกติครับ ของกว่างป่า หนึ่งตัว ดำติ๊ก หมานอยู่ ได้สี่โตแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวชวินเก็บก่อนนะครับ แขวนไว้ที่เดิมนะครับ ฟ้าฮ้องคลึงคลึงตอนนี้ ก้อนต่อไป ก้อนตี้เต้าใดล่ะ สาม สี่ หรือว่าห้า จีลงมา อีเบอร์บินออกไปละแวบๆ ตื้อ มีไหมครับ ไม่มีครับ <laughs> เจ้าวาว อันต่อไป อันนี้ซ้ำสูงขนาด ปลายกวิดจะลิ้วเลย จิลงมา จิลงมา นี่ เห็นแล้วดิ้นแด่วๆ ข้างใน กี่โต กี่โตครับ กี่โตครับ หลบมุมไปไหน กว่างน้อยอีกตามเคย <laughs> อ๋อ มอกนี่จีนี่ โตมใหญ่เนาะ เดี๋ยวชวินเก็บไว้ก่อนนะครับ ต่อไปเรื่อยๆ ครับ จะไปฟังเบื่อฟังหน่ายกันเนอะ สำหรับคลิปไจ้กว่างนะครับ ยกยอตอนนี้ยังไม่ได้ไปเลยเนาะ ไปวันก่อนบ่ได้นะครับ หมดพละกำลัง หันแล้วอยู่ในอันสองโต ตัวใหญ่ก็สามโต กว่างปู้ร้อนๆ กว่างแซม โนโฟกัสกับกว่าง กล้องบ่ได้โฟกัสตวยสักกำ สามโตเลยนะครับ ก้อนนี้ นี่แหละ หมาน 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 เดี๋ยวจับภาพให้หน่อย เอาละ เอาเป็นภาพหน้าปกท่านผู้ชม เดี๋ยวชวินเก็บก่อนเนอะ ก่อนต่อไปนะครับ ก่อนตะกี้ชวินได้สามโต มาละ เริ่มมาละกว่าง ก่อนนี้ลูก จะเป็นจะซื่อ นิ่มผิว นิ่มอย่างดิ่ง เข้าไปดูสิ สักโต เก็บไว้ก่อน ก่อนต่อไปนะครับ ก่อนสีส้ม ก่อนแมงบูดประจำ จะหมานก่อ จิลงมาเหรอ ตึงๆ เห็นแล้วหนึ่งตัว ตัวใหญ่ก่อ โอ้ แต่ตัวแม่สองโต เดี๋ยวก่อนนะ นี่ทางใด บุนเข้าไปทางใดเฮ้ย นู่น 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 นี่ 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 นี่มันสอง นี่มันโต สามโตเลยท่านผู้ชม มาละ มาละ ให้เป็นเก็บก่อนนะครับ เอ๊ะ แล้ววันนี้หมานเฮ้ย ก่อนต่อไปครับ อีปื้นเขาปอ อึบ แต่แด มีไหม ไม่ดิ้นไม่ตรง ไม่ดิ้นไม่ตรงก็แสดงว่าไม่มี จักโต ที่เดิมเช่นเคย อีกจุดหนึ่งนะครับ ปื้นเขาปอเช่นเคย ใกล้ๆ กันนี่ ฝนก็อ่อยลงมาละสิๆ ท่านผู้ชม มีไหม ช่าง สักโต ไม่มีครับ นี่นะครับ สรุปผลงานของชวินคลิปนี้นะครับ ในการไจ้กว่างเนาะ จะบิน จะบิน ชวินได้กว่างปูน้อย เจ็ดแปดโต แล้วก็ได้กว่างแม่อยู่ประมาณสักสามโต สี่โตในนี่นะครับ ชวินแยกไว้เนาะ นี่นะครับ ถือว่าหมานอยู่นะครับ วันนี้ มันกำลังเริ่มออกแล้วครับ คลิปก่อนหน้าได้เตอสามสี่โตเนาะ นี่นะครับ ฝนมันซึงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังตกมานะครับ อ่อยซีๆ เลยเนาะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวชวินปิดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะบิน จะไปดราม่าชวินเนอะ มันเป็นคอนเทนต์นะครับ <laughs> วิธีการตั้งกว่าง นึกถึงสมัยตอนเป๋นละอ่อนนะครับ สมัยเป๋นละอ่อนนี่ตวยอ้ายบ่าวชวินเนาะ ไปไจ้กว่างตั้งกว่างนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศรอบหมายของชวิน เป็นข้างสวนเงาะนะครับ ขอบคุณนะครับ ตี้ฮับชมคลิปของชวินมาถึงตอนนี้นะครับ ฮักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ นะครับ อ่อยสีๆ เลยเนาะ 6 โมงปลายนะครับ ตอนนี้ 6 โมงเช้าเนาะ ของวันที่ 2 กันยายน 2568 นะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากเม้นไว้ได้เน้อ เดี๋ยวชวินปิ๊กไปแอ่วบ้านแอ่วจองท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณนะครับ อ้อ อย่าลืมกดติดตามชวินยองด้วยนะครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ นะครับ ช่วงนี้ยกยออาจจะบ่ได้ไปเตอเนาะ นี่นะครับ สวัสดีครับ ชวินยองครับ